ควันหลงวันประชุมสภาที่ผ่านมาได้เห็นท่าทีทางการเมืองจากพรรครวมไทยสร้างชาติที่ประกาศตัวอยู่ตรงข้ามกับพรรคก้าวไกลอย่างชัดเจนผ่านการประลองกำลังในเวทีเลือกรองประธานสภาคนที่1ถึงแม้สุดท้ายจะเป็นชื่อปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกจากพรรคก้าวไกลเอาชนะวิทยาแก้วภารไดยจากพรรครวมไทยสร้างชาติทิ้งห่างกว่า207เสียงแต่ก็ปรากฏคะแนนจากฝั่งงดออกเสียงอีกถึง77เสียงและเมื่อถอดรหัสคะแนนของปฏิพัฒน์312เสียงคาดว่าจะมาจากฝั่งพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งหมดแต่กลับเป็นคะแนนจากฝั่งวิทยาที่เสียงแตกเพราะ10พรรคว่าที่ฝ่ายค้าน188เสียงพบเสียงสนับสนุนแค่105เสียงเท่านั้นส่วนอีก77เสียงที่เหลือเลือกวิธีงดออกเสียงเพราะไม่ต้องการเล่นเกมกับพรรครวมไทยสร้างชาติในครั้งนี้โดยก่อนถึงเกมเสนอชื่อวิทยาประลองกำลังกับพรรคก้าวไกลไม่กี่ชั่วโมงที่บริเวณหน้าห้องประชุมสภาก็มีกระแสว่าแกนนำของพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งวิทยาแก้วภารไดยและเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาพรรครวมไทยสร้างชาติได้เข้าหารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อแจ้งว่าจะขอเสนอชื่อวิทยาประชันกับคนของพรรคก้าวไกลโดยในวงนักการเมืองที่ทราบความเคลื่อนไหวนี้ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปทั้งเห็นด้วยและคัดค้านจนสุดท้ายแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันจะดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป จากนั้นก็มีกระแสออกมาว่าตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยออกมาบอกว่าจะขอฟรีโหวตในเกมนี้ส่วนพรรคการเมืองอื่นก็ยอมปล่อยให้พรรครวมไทยสร้างชาติได้เสนอชื่อคนของตัวเองถึงแม้อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติจะยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีดีลลับแต่อย่างใดและเป็นเรื่องที่พรรครวมไทยสร้างชาติดำเนินการเองโดยไม่ได้หารือกับพรรคการเมืองอื่นแต่ปรากฏหักเหลี่ยมทางการเมืองในสภาครั้งนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าขั้วอำนาจเดิมใน188เสียงเกิดภาวะเสียงแตกจนกลายเป็นคำถามว่าจะส่งผลต่อการโหวตนายกในวันที่13กรกฎาคมนี้หรือไม่เพราะทิศทางที่เห็นคือขั้ว8พรรคการเมืองที่ประกาศเสนอพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลอย่างผนึกเสียงสนับสนุนปฏิพัฒน์อย่างไม่แตกแถวแต่กลับเป็นฝั่งอำนาจเก่าที่เกิดภาวะไม่มีเอกภาพในเกมยกแรกศึกชิงรองประธานสภาในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามก็เป็นอนุทินที่ยืนยันว่าเสียงจากการเลือกรองประธานสภาไม่ได้ผูกกับการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นนอกจากนี้หลายฝ่ายยังโฟกัสข้อเท็จจริงที่ต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลต้องเจอด่านหินจาก250สวที่มาร่วมลงมติในที่ประชุมรัฐสภาโดยเกณฑ์รัฐธรรมนูญต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา750คนหรือต้องได้ 376 เสียงขึ้นไป อย่างไรก็ตามมีกระแสจากกลุ่มขั้วอำนาจเดิมว่าพลเอกประวิตรในฐานะแคนดิเดตนายกจากพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ชัดเจนว่าจะมีท่าทีต่อการโหวตนายกอย่างไร ดังนั้นหากพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวสำเร็จก็ต้องจับตาไปที่บัญชีนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองที่เหลือตั้งแต่ชื่อแพทองธารชินวัตร เศรษฐาทวีสิน ชัยเกษมนิติสิริ อนุทินชาญวีรกูล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค และจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ แน่นอนว่าฝั่งขั้วอำนาจเดิมยังถือความได้เปรียบจากการมีสส188 เสียงและสวอีก250 คนแต่อย่าลืมว่าถึงแม้จะได้ชื่อนายกจากขั้วอำนาจเดิมแล้วแต่การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็มีโอกาสถูกคว่ำตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจสมัยแรกได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกันจากปรากฏการณ์ขั้วเดิมเสียงแตกนั้นหลายฝ่ายก็ประเมินว่าจะเป็นสัญญาณที่ส่งผลต่อเกมพลิกขั้วตั้งรัฐบาลในอนาคตด้วยหรือไม่ เพราะในชั้นแรกเสียงจากสวจะเป็นผู้กุมชะตาว่าที่นายกคนใหม่จากชื่อที่ถูกเสนอจาก8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะทำให้พิธาไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ โดยเฉพาะพิธายังมีคำถามจากสวในเรื่องของคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้จะมีคำตอบว่าสุดท้ายแล้วเกมจะมีสมการดันสูตรพลิกขั้วเกิดขึ้นจริงหรือไม่เมื่อขณะนี้คลื่นใต้น้ำทางการเมืองยังคงไหลเชี่ยวไม่หยุดนิ่งทั้งสิ้น